ปลาดุกตัวพี่น้อง นี่ครับ ครับ ทุ่งหน้าเขาไม่ไหมครับพี่น้องเขาว่านปีนี้ครับพี่น้องเขียวชะอุ่มนะครับเนาะ งามบ่พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมน้ำนะครับเนาะมื้อนี้เจอกันตอนแรงๆจังน้อยครับพี่น้อง บรรจง Family ครับ บ่ได้พอกันโดนคือเก่าครับพี่น้องเนาะต้องขออภัยพี่น้องไว้คือเก่าเนาะครับเนาะ บ่ได้ใส่เบ็ดโดนแล้วนะครับครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้องมาใส่เบ็ด น้อง เขาเอิ้นหอยก้อมครับพี่น้อง มันน้ำมันบ่แห้งดอกพี่น้องน้ำมัน สิแห้งแล้วบ่แห้งแล้วเขาก็ว่านปลาไปหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่ามันก็มีหญ้ามีหยังขึ้นอยู่เฮามาลาปลาไหลครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาลาปลาไหลถ้าว่าปลายังอื่นก็สิ อาจสิยังอยู่ครับพี่น้อง ครับไม้เป็นแบบนี้ครับ อยู่ข้างล่างพุ่นพี่น้อง เห็นบ่ เป็นปลาบัวดิพี่น้องตะกี้ปลาบัวตึ๊บเลยดินั่นนั่นปลาบอลอยู่ครับ มีปลาติงน้ำอยู่ อ้าวรายการอยู่พี่น้อง ก็ปลาก็สิหลงเหลืออยู่ดอกครับตราบใดที่น้ำที่บ่แห้งเนาะครับเนาะปลาก็ยังสิยังอยู่แต่ว่ายังหลายบ่ มื้อนี้ได้เบ็ดโฟมครับพี่น้องเบ็ดโฟมมา เฮียใส่เดือนเนาะครับเนาะ บางคนก็ถามมาว่าไปใดที่ใส่เบ็ดพุ่นนะพี่น้อง มัน มันแรงครับพี่นี่ครับแรงแห้งครับพี่น้องบ้านบ้านผมนี่แรงยังคักเลย ต้องพุ่นละครับต้องล่อน้ำรวดน้ำหยังพุ่นละพี่น้อง หมายอยู่ลึกๆพุ่นพี่น้องต้องย่างลงไปมันหกๆจักหน่อย ขาตั้งกล้องกับบ่ได้มาเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่โดนแล้วก็ จักอยู่ใส่บูพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็สิลำบากทุลักทุเลจักหน่อยนะครับเนาะแล้วก็ ใส่แล้วมาลุ้นมายานน้องกันครับพี่น้องสิได้จักแต้มบ่พี่น้องสิได้ผัดเผ็ด สิได้ต้ม จักโตบ่พี่น้อง บ่ได้ใส่โดนแล้วครับ ไปลุยกันครับพี่น้องครับ มาลุ้นมาติดตามกันครับสิหมานคือประมาณครับ ห้อยปลาบืนครับพี่น้อง ครับฟองที่มันบืนขึ้นมาเห็นป่ะครับโซโวอยู่นี่ นั่นจะเป็นขี้ไข่น้ำเลยครับ ปลาบืนนี่ครับเห็นป่ะครับ มูนี่ปุ้ยเลยพี่น้อง เป็นเที่ยวขึ้นไปพุ่นพี่น้อง นี่ครับ หลูบมาเลยครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ห้อยบืนครับ เป็นอย่างมันต้องบืนขึ้นมานี่วะตีพี่น้อง น้ำมันไหลลงมานี่ครับเพราะว่ามันมีคลองอยู่นี่ครับ ครับมันจะมีคลองหน่อยๆอยู่นี่ มันจะเป็นคลองเชื่อมกันอยู่นี่ครับ น้ำมันจะไหลลงมานี่ครับไหลลงมานี่แต่ว่าคลองอีหลีอยู่พุ่นครับหกหกพุ่น มันจะเป็นคลองส่งน้ำนี่น้อยจากว่าหนึ่งนี่แหละพี่น้องอยู่ทั้งทึ่ง น้ำก็ไหลลงมานี่ ไหลลงมานี่แหละครับ บืนก็จะบืนขึ้นไปนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันจะบืนขึ้นได้ซ้ำไหนเพราะว่ามันหกแห้ง เอ๊ะมา มูนี่ปุ๋ยแล้วพี่น้องเบิ้ง อ๋อได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่ นะครับก็จะผูกไว้น้ำ ป้าหญ้าแบบนี้นะครับพี่น้องบ่รู้ว่าคนอื่นเฮ็ดคือกันบ่นะครับเนาะ วัดไว้กับหญ้านี่แหละครับบ่ต้องนำหาหญ้าครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เบ็ดโฟมใหม่เด้พี่น้องเฮ็ดใหม่ นี่ครับเนี่ยใส่เดือน ก็ให้มันหัวดินได้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ลักษณะนี้เลย ปลามันจะเห็นเห็นง่ายครับพี่น้อง แล้วใส่เดือนกับว่าตายเนาะครับเนาะบ่ต้องไปก่อหัวมันครับ คือจังผมเฮ็ดในคลิปสั้นให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง เฮ็ด ตรงลงจังน้อยแล้วก็ ต้อมเรียบร้อยครับพี่น้อง แค่นี้ครับเฮ็ดผงจังน้อยกวาดพื้นเป็นแปลนครับพี่น้อง วางไว้ ว่าแตะปลาหยังครับพี่น้องมักเบิด เอามาลุ้นกันพี่น้อง นะครับมันสิอยู่ลักษณะนี้ครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีกันตอนยามครับพี่น้อง วันนี้พาลูกชายมายามซอยครับพี่น้อง ลูกชายยามแล้วก็ ผมก็ เป็นตากล้องให้กันแล้วกันครับผมฮะ อย่างหลังแรกนี่ สายตึงๆเด้อพี่น้อง ไล่บ้าง
นี่หอยคันบ่ล่ะ
นี่ดอก โอ้หลุด ต้องเด็ด
หลุดเลย
ปลาอย่างไรเนาะดึงหลุด
ปลาไหล
เปลี่ยนเฮียก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไป สายตึงเปี้ยครับพี่น้อง
นี่เด้อหอยคัน
ครับเบิ้ง
หอยคัน
ครับ เนี่ยหลุดอีกแล้ว
อ๋อ
เบิ้งถือเฮียพี่น้อง ปลาอย่างล่ะ หมุนหมุนแบบนี้ปลาดุกด้วยนี่พี่น้อง นี่ครับ ลักษณะการกินเฮียแล้วมันหมุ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 น
อม
เห็นบ่เนี่ยมันหลุดอีหลีตัวนี้ สูตรเฮียแล้วนี่ เป็นเฮีย <coughs> ใส่เดือนนี่แหละครับพี่น้องใส่เดือนขดบ้านเฮานี่แหละ
ข้างหลังเหรอ
ขึ้นมาขึ้น
เอาเอาบัวกัน
บัวกับมีทำงามได้พี่น้องเบิ่ง บัวเขาเอิ้นหยังก็ครับ
ไม่รู้เม็ดบัว
เม็ดบัวครับพี่น้องบัวโป่ง
นี่แหละ
สายตึงดีดีแต่พี่น้องแต่บ่ถือ มีแต่หลุด ทางนี้เด้อมั้งเนาะ มีรุ่นปะ หึจับเบิ่งดีๆลูก ค้ำทางไหนพุ่นค้ำทางใต้พุ่น
มันไม่รู้
ต้องเสียปลามันถือมันของเลย
จริงแฮะ
หืม ถือว่าลูก ว่าหยัง
อ๋อ
คอแต่ โอ้ย มันจะถือถือปลาคอน้อยพอนะพี่น้อง ไม่ตัวน้อยแท้ <laughs> ปลาคอน้อยขี้ดื้อตัวน่ะพี่น้อง กินหรอกวะ บ่ได้ปะ
กินเลิก
กินเลิกปวดสายไปเลย อ้วนปะ อืมกำลังกำลังใหญ่ครับพี่น้อง ปลารุ่นต้มเป็นตัวครับพี่น้องหนึ่งรุ่นนี้ ยังแซ่บเลยนี่ ใส่ตลาดครับพี่น้องใส่ปลาย่างปลาแพย่างเนาะครับเนาะย่างตำป่นนี่ครับรุ่นนี้แหละนี่ เตรียมเรียก แหกมัน สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง อากาศเย็นๆยามเช้าครับพี่น้องครับ กำลังแจ้งครับ หามายามเบ็ดแล้วล่ะพี่น้อง มืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับต้องสีแจ้งเปิดไฟจักหน่อยกัน นะครับฟ้ากำลังสว่างครับตีหาน้อยๆครับพี่น้อง ไปไปรุ่นเบ็ดกันครับผม เมื่อคืนในแต้มเดียวครับพี่น้อง <laughs> มายามกับลูกไส้แต้มเดียว ปลามันกินเบ็ดเยอะๆครับแต่ว่ามันหลุดครับพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่า ต้นจะเป็นปลาดุกเถอะคิดมาก คิดว่านะครับเนาะเป็นปลาดุกที่ว่ามันกินแล้วมันพัน ต้นหมากปลาดุกที่กิน กินแล้วก็ดึงแล้วก็โอ๊ยมือน ดึงแล้วก็แล่นตัวพี่น้อง อ่ะไปลุ้นกันครับผม นั่นเรียบร้อยครับพี่น้อง ปลาไหล อ่ะเตรียมเรียกมาแล้วครับตอนเช้า ปลาไหลโอ้กำลังใส่งามๆตัวนี้พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ พอกินแซ่บๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว เสียงปลาพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับปลาไหล อ่ะโอเคครับแต้มแรกมาแล้ว ดูหลังต่อไปครับ ไม่เก็บเนาะ ข้างหลังต่อไปกัน อากาศเริ่มเศร้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเห็นละ อ่ะ ตามกันต่อครับพี่น้องหลังนี้เป็นตึงๆครับ ปลาไหลหน่อยตัวเดียว อ่ะลุ้นกันบ้างครับหลังนี้ ครับอยู่เลือกๆคุณ โอ้ปลาดุกตัวพี่น้อง นี่ครับ ครับ โอ้โห ปลาดุกใส่งามพร้อมพี่น้อง ตายแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนมากเบ็ดโฟมก็ ประมาณนี้แล้วครับเนาะคันถือโดนเนี่ยก็ ตาย โอ้ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง อ้าวได้ตำน้ำพริกแล้วพี่น้อง ป่นปลาดุก แซ่บๆครับพี่น้องสองแต้มแล้วมื้อนี้ เอา เรียบร้อยคันใส่เบ็ดคันเนี่ย น่าจะตอบโจทย์กว่านี้นะพี่น้องคันได้เบ็ดคันครับ เพราะว่ามีปลาดุกปลาดุกปลาคอหน่อยหลาย คันใส่เบ็ดคันน่ะกินดีกว่า เบ็ดคันผมกำลังเห็ดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิใส่เบ็ด ใส่เบ็ดตาละครั้งบ่ได้หรอกครับต้องใส่เบ็ดดำ เบ็ดตาฉลามหรือว่าตาโคมิเนาะครับเนาะ งามเลยครับปลาดุกใส่งามเลยปลาดุกบ้านเฮานี่ โอเคครับพี่น้องสองแต้มไปรุ่นหลังต่อไปครับ ไหล ครับ ปลาปีใดมันแรงอ่ะจะประมาณนี้แหละครับพี่น้องมัน จะอยากหากินยากๆอยู่พี่น้องครับน้ำบ่ทันลวดเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าผมบ่ใส่เบ็ดเด้พี่น้องผมใส่ ใส่พยายามใส่เนาะครับเนาะ แต่ว่ามันน่ะบ่กินเบ็ดครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะครับเนาะ ใส่มาสี่รอบห้ารอบแล้ว มีรอบนี้ก็ได้สองสามตัวอยู่ก็โอเคอยู่พี่น้อง ครับลักษณะเบ็ด อ่ะโอเคก็ได้กินอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ปลาไหลกับ ปลาดุกครับพี่น้องปลาคอหน่อยเมื่อคืนตัวหนึ่ง ก็ได้สามแต้มอยู่ดอกพี่น้องเบ็ดก็บ่หลายลังนะครับเบ็ดมันยี่สิบ ยี่สิบสายเนาะครับเนาะ โดนกับที่ได้ใส่เทียหนึ่งเทศหมายเมื่อก่อนพี่น้องกำลังเห็ดเบ็ดอยู่ครับช่วงนี้เดี๋ยว พาพี่น้องแล่นไปใส่ธงพี่ไม้เนาะครับเนาะ กำลังเห็ดเบ็ดขั้นอยู่ครับพี่น้องเบ็ดขั้นต้องต้องเอาเบ็ด เบ็ดดำครับพี่น้องเบ็ดตาฉลาม ปลาค่อยจะกินดีครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกบอล เดี๋ยวผมสิมาแก้มืออยู่ดอกผมสิเอาเบ็ดขั้นมาใส่เบิ่งพี่น้อง เอาดิ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ อาจสิประมาณวันใดกะ ต้องขออภัยไว้นะครับเนาะ อายุให้กินยำกระยำแบบรวบรัดครับพี่น้องเดี๋ยวเฝ้าไปเห็นงานตะเช้าครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม